สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีดสเปคแข่งขันนะครับเป็นเหล็ก Chipper Steel นะครับเหล็กจากออสเตรีย เหล็กตัวนี้นะครับเหล็ก Chipper Steel นำเข้า นำเข้ามาในประเทศไทยโดยบริษัทสหมิตรเครื่องกลจำกัดนะครับ วันนี้มาพร้อมซอง Kydex ลาย Kevlar ครับสวยงามมากครับ อย่างราคาเดิมนะครับ มีดพร้อม ซอง Kydex ลาย Kevlar อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผมพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ชุดนี้เพิ่งทำเสร็จมาแค่สองเล่มเท่านั้นเอง มาดูเล่มที่หนึ่งกันนะครับ ขนาดเท่ากันสองเล่ม สวยมากนะครับ สวยจริงๆครับ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบ นิ้วครับ กว้าง สองจุดห้า นิ้ว สันหนา หก มิลครับ เป็นงานทิ้งผิวไฟ คำว่าผิวไฟก็คือนี่ครับทิ้งรอยผิวไฟรอยเหล็กสีดำไว้ นะครับแล้วก็ขัดขาวกึ่งเงาตัวนี้ของเรามันจะกึ่งเงาสังเกตดูเห็นไหมครับเห็นเงาผมอยู่ใน ออยู่ในใบมีดไหมครับนี่ครับนี่คือกึ่งเงาถ้ามีดไม่เงามันจะไม่เห็นเงาสะท้อนนะครับ safeguard ทองเหลืองสองชั้นนะครับด้ามจับเป็นไม้มะค่า สวยงามมาก ด้ามก็เป็นด้ามแบบอ้วนๆนะ เนี่ยจับแล้วแบบ กระชับมือจริงๆนะครับ ตัวนี้เป็นรูร้อยเชือกนะครับ เวลาเราใส่เชือกเสร็จปุ๊บนะครับแล้วเราพันเอาเชือกพันกับ ข้อมือไว้นะครับแล้วก็จับ นะครับ กันหลุดนะครับ อ่าใส่ซองแล้วก็จะสวยประมาณนี้ครับ ลายเคปล่านี่มันสวยจริงๆเนาะ สวยงามมาก มาดูเล่มที่สอง ความยาวอยู่ที่สิบนิ้ว ความกว้าง สองจุดห้า นิ้ว สันหนา หก มิล ด้ามจับไม้มะค่า ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีรอยแตกนะครับไม่มีด้ามประกบนะครับเพราะว่า เป็นไม้ชิ้นเดียวกัน เห็นไหมครับที่อื่นจะมี การประกบไม้ มันจะไม่ทนนะครับ มีดด้ามกันเสียบในเวลา ประกบไม้มันจะไม่ทน เพราะฉะนั้นต้องเป็นไม้ชิ้นเดียวกัน แล้วด้ามกันเสียบเนี่ยอย่าดูถูกว่าเขาจะหักนะครับ ตัวนี้กันของเราหนาสองเซนเลยนะครับ สองเซนนะครับ สองเซนนี่มันประมาณนี้เลยนะครับ ดูครับสองเซนแล้วก็ลากยาวมา ถึงตรงนี้แล้วก็เจาะหมุดให้อีกสองตัวนะ เนี่ย safety ให้อย่างดีเลยนะครับ สวยงามมากครับ ชุดนี้ทำเสร็จมาแค่สองเล่มนะครับ เพื่อนๆสนใจทักทายมาได้นะครับ เล่มละ สี่พันห้าร้อย บาทครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ สวัสดีครับ